สำหรับคนไข้ที่มีอาการปวดคอนะสิ่งที่ไม่ควรจะทำเลยนะครับหนึ่งก็คือห้ามนอนหมอนสูง เพราะว่าการนอนหมอนสูงเนี่ยคอมันจะงุ้มลงไปด้านหน้า และทำให้คนไข้เนี่ยมีการเสื่อมของหมอนรองกระดูกคอเนี่ยมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเวลานอนเนี่ยหมอนเนี่ยจะไม่ควรจะเกิน 3 นิ้วหรือว่าคืบหนึ่งไม่เกินประมาณนี้นะไม่ควรนอนสูงเกิน หรือว่าอันที่สองคือนอนดูทีวีนอนดูทีวีคอก็จะงุ้มไปด้านหน้าก็จะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับอันที่สองก็คือสำหรับคนที่ปวดคอคือห้ามแหงนศีรษะเยอะบางทีแบบต้องไปทำความสะอาดเพดานอย่างเงี้ยแหงนศีรษะเยอะๆเนี่ยพอแหงนเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันทำให้ไอ้หมอนรองมันอาจจะปลิ้นมาแล้วไปกดเส้นประสาทที่คอได้เนาะ
ค่ะ
อันที่สามก็คือห้ามไปยกของหนัก เพราะการยกของหนักมันไปจะทำให้อาจจะมีหมอนรองกระดูกมันปลิ้นออกมาได้
ค่ะ
อันที่สามเวลานั่งทำงานเนี่ยเวลาต้องนั่งทำงานให้นั่งก้นลึกนะบางทีเราเผลอเนี่ยเผลอแล้วก็
อืม
ทำท่าแบบนี้ทำให้ไอ้ท่าทางมันผิดปกติไปนะเพราะฉะนั้นเวลาทำงานให้นั่งตัวตรงแล้วก็พยายามให้คอมันตรงๆบางทีเผลอชอบไปยืดแบบนี้ก็จะทำให้มีอาการปวดเมื่อยลำคอได้ อีกอันนึงคือเวลาทำงานหรือว่านั่งเนี่ยอย่าไปนอนพับแบบนี้ ถ้าเกิดนอนพับแบบนี้หรือว่านอนคว่ำนะคอมันจะเอียงพอเอียงก็จะทำให้มีการปวดคอมากขึ้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คืออันที่5คือเวลาใช้โทรศัพท์มือถือนะเวลาใช้โทรศัพท์หรือว่าใช้อะไรเนี่ยชอบแบบนี้อันนี้ก็จะทำให้คอเนี่ยมีปัญหาได้ไม่ควรจะทำเนาะ5เรื่องเนี่ยสำคัญคือเรื่องของพฤติกรรมประจำวันเลยไม่ควรทำแล้วก็เวลาจะหันดูอะไรก็ตามเนี่ยหันดูทีวีหันดูอะไรหันไปตรงๆเลยเนาะอย่าไปดูแบบนี้หันไปแบบนี้ตลอดเวลามันจะเมื่อยคอนะเพราะฉะนั้นดูก็หันตัวตรงๆนะเนาะ
รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วเกิดจากอะไร
เพราะฉะนั้น ปรับพฤติกรรมแบบนี้นะครับเนาะ
อืมอืม